ยังไม่รู้เลยว่าน้ามีเรื่องอะไรเนี่ย อยู่ๆเบคอนก็โทรมาหาเขาแล้วบอกว่า บอสเรียกครับด่วน เขาก็เลยไม่รู้ยังไง ผมไม่กลัวหรอกผมแก้ได้หมดอะ
ไว้หรือเปล่า
เขาเขาไปสนอะไรไว้เขาเขาก็ไม่น่าสนอะไรไว้นะ ถ้าไปสนก็ไม่น่าถึงสภา
งั้นก็ น้าอาจมีอะไรให้ทำหรือเปล่า
ขอให้เป็นอย่างนั้น เชื่อผมเถอะว่าผมแก้ได้ทุกอย่างอะ จริง เออเจนจะไปอยู่ไหนคะ
ไม่รู้อ่ะ
รอ
ให้เขายืนรออยู่นี่ไหม
รออยู่นี่ เดี๋ยวเจ๊จะไปยืนไปวิ่งไปตรงแถวร้านไหมล่ะเอารถเขาไว้ก่อนไหม เขาไม่น่าได้ใช้รถอะเอาไหม
พี่เอาเลยป่ะเหลือรอก็ลงก่อน
รอลงก่อน บอ
ฟ้องแล้วโดนแน่
อยู่ดีบอส อยู่ดีบอส บอสเรียกว่ะ
อ๋อเรียกทำไมอะพี่พี่ทำอะไรผิดมาไหมเนี่ย
นั่นดีเฮียที่น่ากลัว
เลย
ไม่แล้วมึงโปะยาสลบ ขาย
โอ้ฟ้องเหรอนี่คือวางแผนกันนี่คือฟ้องเหรอ ดูดิวางแผนด้วยกันนะดูดิ เขาเป็นคนแนะนำผมเลย
เอาใช้รถเขาเลยก็ได้เดี๋ยวเขาขับอันนี้ไปเอง แล้วเดี๋ยวเขาโทรหาโอเคไหม
ได้ค่ะ
คิดถึงนะครับ
คิดถึงเหมือนกันค่ะดูแลตัวเองด้วยนะ
ไม่ให้คิดถึงไม่ให้คิดถึงไม่ให้คิดถึงอ่ะ
ไม่ครับไม่ครับห้ามไม่ได้หรอกไม่ครับไม่ครับ
ไม่ให้คิดถึงไม่ให้คิดถึงไม่ให้คิดถึง
อืม
แต่เขาไปเล่นอยู่ฟู้ดรอ
ไม่ต้องเก็บไปเลย ไม่ต้องเก็บ
นะครับ
โอเคครับ
เอาไปเข้าไปเลย
ค่ะ
เฮ้ย แล้วปวดหัววะ
รอแป๊บหนึ่งได้ไหมคุณกฐิน น่าจะมาแล้ว ข้างนอกดูเหมือนเก่ง โปรดเห็นข้างใน
บอสสวัสดีครับ
สวัสดี
พี่โทนี่สวัสดีครับ
เด็กเอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเด็กเอ๋อ
ครับ
เด็กเอ๋อจัง
ลุงครับ
ฮะ
ก็ไม่เออสักหน่อยนะครับ
อะไรนะ
ก็ไม่ได้เออแต่คุณลุงชอบเรียกก็ว่าเออเออเออ
ผมบอกว่าเออแปลว่าน่ารักครับบอส ผมก็เลยชมน้องว่าน่ารักจังไง
นี่ เราปล่อยไอ้ก้อนเอ๋อไปก่อน
ครับ
นี่
คนนี้น้องสาวพี่เอง
<laughs> น้องสาวบอสที่ติดพนันหรือเปล่าครับ
ชื่อพลอยพัดพงศ์
มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ฮะ
ที่พัดที่ผมของเราที่พัดพงหรือเปล่า
มาจากคาสิโน
อ๋อ
Made in Easy
ครับเป็นไรอะ
แม่งขู่ด้วยไง
มีขนมไหมครับให้เอา ให้เขากินหน่อยเขาน่าจะกิน กระดูกก็ได้
โอ้น่ากลัว
คือเสียวไพ่จนเพี้ยนไปแล้วอะ คุณเอ้ยคุณเสียไพ่เพี้ยนไปแล้วเหรอ
อะไรคุณ แช่งคนอื่นเขาจากห้าแสนนะเหลืออยู่สามแสน
<laughs>
รับผิดชอบเลยเอามาเลยสองแสน
เออมึงอ่ะรับผิดชอบเขาหน่อยรับผิดชอบชีวิตเขาหน่อยได้ไหมทั้งชีวิตอ่ะ
แล้วพี่เจ้าได้ไง เข้าแต่เล่นแต่พนันเล่นแต่บอสชีวิต
ก็เขาไม่เขาไม่รู้ว่าจะเล่นมึงได้ไหมเออถ้าเขาเล่น
ก็ทิ้ง
อืม
มึงได้เขาก็เล่นมึงเขาไม่เล่นพนันหรอกใช่ไหมกฐิน
ฮะ เล่นแบบไหนคะ
มึงเชื่อกูยังไอ้โทนี่
โคตรโง่เลยนะมานั้น
ฮะ
โคตรบื้อเลยพูดผิด
พูดไม่เพอเลยอ่ะทำไมพูดไม่เพอเลยโทนี่ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ขอโทษครับ บื้อเขา บื้อจังเลยทำไมคุณน่ารักจังเลยครับ
เหี้ย
อ่ะ อ่ะอะไรวะ เนี่ยพอพูดดีๆก็เป็นแบบนี้ไง คุณเลยไม่สมควรได้รับคำพูดดีๆ ขอให้เสียหมดตัวเรื่องกี่ทีก็เสียแล้วกัน
สาธุค่ะอีตาบ้า
อืมขอให้เสียนะ
อิตาบ้า
อิตาบา
อิตาบ้า
อิตาบาน่ารักชะมุด
อันนี้คุณเจอบอสผมจำมาที่ไหนนะเป็นอยู่ดีมานี่ได้ไง
อิตาบ้า ไม่ได้จับคือเขาขึ้นมาเองเขาขึ้นมาเอง
ก็เขาเป็นโจเซฟอ่ะ
ขึ้นรถมาเอง เขาบอกว่าจะพามาหาโทนี่เขาก็รีบขึ้นมาเลย
โอ้ ไม่ใช่คุณฟังนะกฐินอะพีบีอยู่ที่นี้โจเซฟโทรมาหากฐินแล้ว กฐินไม่มีเบอร์เบอร์เขาอะเขาเป็นน้าศิลา
จะเป็นไปได้ไงที่เขาจะจำเสียงกูไม่ได้จริงไหมล่ะโทนี่
แล้วก็โดน โดนเรียกออกมาข้างนอกอะ
ถูกครับบอส
เออยกเว้นก็จะขึ้นรถมาเอง
น่า
ถูกอันนี้ผมเชื่อ
โอ้ยมันไม่ใช่อ่
บอสไม่โกหกหรอก มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วคุณจะมานี่ได้ไงถ้าคุณไม่ได้ขึ้นรถมาเอง
ก็กฐินบอกว่าคนที่เขาเป็นโจเซฟแล้วก็เขาก็ชวนกฐินออกมาข้างนอกคุยธุระสักแป๊บก็ก็ชึบใส่กฐินเลยอะ
ไม่คือผมถามก่อน คุณจะจำเสียงผมไม่ได้จริงๆเหรอคุณกฐิน
มันไม่มีวันเป็นไปได้ไม่มีวันเป็นไปได้
ถูกค่ะตอนแรกเสียงตอนแรกเสียงไม่เป็นแบบนี้ค่ะ
ไม่ บอสเขาโกหกผมเชื่อบอส
ใช่ คุณโกหก
เนี่ยตอนแรกเป็นเสียงนี้ค่ะ
มึงก็จำได้ใช่ไหมโทนี่
ผมจำบอสได้เสมออะถึงบอสจะพูดไง
เออเป็นไง
มันคุณไม่ต้องโกหกคุณอยากเจอผมก็คืออยากเจอผม
คุณไม่ต้องโกหกหรอกเออ
คุณ
ว่า
คุณอะ
ว่า
คุณอะ
อืม
แบบ เป็นญาติกับน้า
คุณอย่ามาเรียกน้องผมแล้วมาทำตัวมางึกอุ๋งอุ๋งใส่น้องผมได้ไหม
คุณอะ เป็น เนี่ยทุกคนอะ
อะไรอ่ะ
เป็น
คุณจะมามางึกมางึกทำไมอ่ะ
ญาติกันอะแล้วกฐินอยู่คนเดียวอะกฐินไม่มีเพื่อนช่วยพูดเลยอะ
คือผมไม่ได้ลุมอะไรคุณนะ
เออก็จริงอันนี้คือคุณบอกว่าพวกผมเป็นญาติกัน
ถูกค่ะ
แล้วคุณคุณอยากเป็นอะไรเอ๊ะเป็นเป็นอะไรกับผมอ่ะ คือคุณจะบอกคุณตัวคนเดียวก็งั้นงั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องตัวคนเดียวไง
เธอเข้ามาอ้อน เธอเข้ามาอุ้ง เธอเข้ามากระชากเครื่องใน
อืมแปลก
นั่งลุกชะมุดเลยอือ
ๆ <laughs> อ่ะสรุปคุณจะอยากเจอผมจะคุณจะมาโกหกทำไมสรุปคุณก็บอกตรงๆเลย
กฐินไม่ได้อยากเจอคุณสักหน่อยกฐินนะเล่นพีบีของกฐินอยู่แล้วก็โดนคุณโจเซฟอะเขาลากออกมาแล้วก็ชืบแล้วก็มาเป็นน้าศิลาเนี่ยกฐินก็
เอาง่ายๆเลยนะโทนี่
ครับบอส
ใน easy อ่ะเราก็รู้ว่าการ์ดมันดุเราทำอะไรใน easy ไม่ได้ถูกต้องไหมยกเว้นเขาจะเดินออกมาขึ้นรถเอง
ถูกครับบอส ใช่ครับบอสถูก
แค่นั้นแหละ มันก็สื่อให้รู้แล้วว่าเขาอยากเจอเองไอ้โทนี่
อันนี้ก็จริงผมเชื่อ ถ้าคุณอยากเจอผมทำไมคุณไม่บอกผมตรงๆดี
นี่คุณถ้ากฐินอยากเจอคุณกฐินจะโทรหาคุณแล้ว
ๆอ้าว
ตัวคุณอะตามง่ายจะตายคุณอะโพสต์ทวิตทุกวันเลย
อุ้ย แอบมีใจ
ถูกครับนะรออะไรอ่ะ
ตามง่ายจะตาย
มีใจนะน่ะได้อย่าทรงอ่ะ
เฮ้ยเบคอน
อ่ะครับ
คุณจะมาดุทำไมอ่ะ คุณเสียไพ่จนเพี้ยนไปแล้วดิ
ให้เขากำลังพยายามปกปิด
ได้
ความจริงในใจของเขาอยู่
ถูกครับก็ทำทรง
เสียไพ่จนเพี้ยนก็ได้
อย่าอย่าไปช็อตไปช็อตด้วยอ่ะ
ทำทรงตึง
ไปช็อตทำไมครับเนี่ย
ไม่ได้ไปชดค่ะก็ พูดไม่ถูกแล้วอ่ะ ลุมกฐินอยู่คนเดียวเลย
โอ้บอสก็แต่งตัวโคตรโป๊เลย
โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะไป
บอสแต่งตัวบอสก็แต่งตัวโคตรโป๊เลย
ไป นี่คุณคุยกันไปเลยนะ
บอสก็แต่งตัวโคตรโป๊เลยบอส
มึงก็ต้องสักมึงก็ต้องดูแลสิเพราะว่า
บอส บอสแต่งตัวโคตรโป๊ดูดิ
ไม่คือก่อนหน้าเนี่ย
ไม่ผมไม่ได้แอบดูนะ
มันพูดมันพูดไอ้กระถินมันพูดว่าอะไรรู้ป่ะ มันบอกว่าเนี่ยมันกลัวความรักไปแล้วแบบมีแต่คนแบบก็กลัวการจากลามึงก็ทำให้เขารู้เลยว่าไม่มีคำว่าจากลา
ค่ะ อ๋อทำไม่ได้หรอกค่ะวันนี้เขาพาสาวมาเที่ยวคาสิโนอยู่กระถินเห็น
สำหรับมึง น้อง
กระถินเห็นอยู่
น้อง
นะ
คนไหนคนไหน ไม่แต่คุณแต่งตัวโป๊ดิอ่ะทำไมคุณแต่งตัวโป๊จัง
เฮ้ยคุณอย่าดู
ปะ ปะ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 บอส
คุณ
คุณแต่งตัวโป๊
จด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 
คุณคุณ นี่คุณวันวันกระถินอยู่แต่คาสิโนมันไม่มีใครมาแอบดูกระถินแบบคุณเขาไม่มีใครลามกแบบ
อ่ะ คุณแต่งตัวโป๊ดิอ่ะ คุณแต่งตัวโป๊คุณ
นี่อย่าพูด
คุณคุณแต่งตัวโป๊ไง
คนนี้ฟังก่อน
คุณเออวะ โอ้โป๊โป๊จัดเลย
โอ๊ย
คุณ โป๊เอ่ออ่านท่านไหนก็โป๊อยู่ดี
ว่า
โป๊โป๊แบบโป๊เลยอะ
โอเค
คุณโป๊ แบบโป๊แบบโป๊จริงอะ
เราจะไปไหนกันคะ
ไปไหนแล้วไปไหน
เราจะตามกระถินไปไหนคะเนี่ย
คุณแต่งตัวโป๊ผมจะบอกคุณแต่งตัวโป๊
อันอันนี้ โอเคโปก็โป
โป๊จริงอยู่ดิ คุณ
เฮ้ยคุณ
อะไร
คุณก็อย่ามาพูด โทนี่โทนี่
เออ
หยุดหยุดคุณหยุด
เออว่าว่าว่า
เฮ้ยคุณทะลึ่งอ่ะ
อีตาป้าทะลุงเอออีตาป้าทะลุง
อี ไม่ฉันเรียกชามุนลิงงือ
อร่อยนะชาย
พี่โทนี่มายังครับพี่โทนี่
มึงมึงอยู่คนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
เขาเขาเขาจะแทงผมแล้วพี่เต็มเลย
มึงเขาแทงมึงเรื่องอะไรวะมึงไปทำอะไรเขามาวะ
ผมไม่ทำพี่ผมก็คุยปกติกับแบบอยากอยากรู้จักไงใช่ไหมเขาก็ไม่อะไร ทีเนี้ยผมเจอปานินอ่ะ ไม่ได้เจอนานก็หยอกล้อปานิน
ครับ ครับ
เออตอนเขาแทงผมมาบอกว่าปานินวันนี้แฟนแฟนปานินเหรอ
ครับ
ผมปานินเหรอแบบอันนี้ผมก็พูดกับปานินนะไม่ได้พูดกับเขาเขาร้อนสองคนเลย
อ่า อ๋อ
มาตีผมเลย
โอเคเดี๋ยว
ใช่แค่นั้นเองพี่
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึง
เนี่ยเขาเขาจะควักตีผมแล้วเนี่ย
โอเคแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเลย
นะ
บอส
โอเคพี่
คะ
ว่าไงครับ
บอสบอสไปกระหลัดแดงกัน
โอเคได้เลย คุณกฐิน
คุณไปเปล่า
ผมขอโทษนะ
โอเคขอบคุณครับบอสไป
ไปกระดาษแดงกัน เบคอนหิ้วไป
เออแล้วกัน
นะครับนะ
ต้องไปเอารถก่อน
ได้ครับบอสเดี๋ยวเจอโน่นครับบอสเดี๋ยวตามไปโน่น
โอเค